สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการรอบรู้อาเซียนกับดิฉันดร.อริศรากำธรเจริญค่ะ รายการที่รวบรวมหลากหลายแนวความคิดจากนักวิชาการ หลากหลายมุมมองของนักวิชาชีพ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้รู้ลึกรู้จริง เข้าใจได้ง่าย เตรียมความพร้อม เพื่อที่จะรับมือกับความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น จากการรวมกลุ่มกันเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC ที่กำลังจะมาถึงในปี 2558 นี้ค่ะ กระทรวงพาณิชย์ในปีงบประมาณ 2557 ภายใต้การนำของปลัดกระทรวงคนใหม่ นางศรีรัตน์ รัฐปานะ ที่เพิ่งจะเข้ามารับตำแหน่งเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมา และต้องถือว่ารับงานหนักทีเดียวค่ะ ในยุคที่ค่าครองชีพพุ่งสูงขึ้น ขณะที่การส่งออกทรุดฮวบ จึงกลายเป็นหน้าที่ของปลัดกระทรวงคนใหม่ ในการฟื้นคืนชีพการส่งออกไทย สำหรับปลัดกระทรวงพาณิชย์คนใหม่ถือเป็นลูกหม้อเก่าของกระทรวงเลยทีเดียวกว่า 20 ปีในการอุทิศชีวิตการทำงานให้กระทรวง ผ่านการทำงานมาหลายกรม ทั้งอธิบดีกรมส่งเสริมการส่งออก กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ และตำแหน่งสุดท้ายก่อนมาดำรงตำแหน่งปลัดกระทรวง คืออธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการค้าที่หาตัวจับยากอีกท่านหนึ่ง และการกำหนดนโยบายเศรษฐกิจการค้าจึงถือเป็นภารกิจสำคัญของกระทรวงพาณิชย์ในยุคที่เศรษฐกิจโลกซบเซาทั้งการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันด้านการค้าระหว่างประเทศ โดยเน้นในเรื่องการเจรจาเปิดเขตการค้าเสรี และการเปิดตลาดสำหรับสินค้าและบริการของไทย รวมทั้งการพัฒนาตลาดเชิงรุก การสร้างมูลค่าเพิ่มของสินค้าและบริการเพื่อการส่งออก และการปกป้องรักษาผลประโยชน์ทางการค้าของประเทศ ทั้งหมดนี้ล้วนแต่เป็นภารกิจหลักของกระทรวงพาณิชย์ ในฐานะกระทรวงผู้นำในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจการค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศให้เติบโตอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน เพื่อให้ประชาชนชาวไทยอยู่ดีกินดีในทุกระดับ จะเห็นว่าไม่ง่ายเลยนะคะกับการมานั่งในตำแหน่งปลัดกระทรวงพาณิชย์คนใหม่ค่ะต้องเจอกับงานที่ท้าทายต้องเจอกับโจทย์ที่ยากแล้ววันนี้แหละค่ะเราจะมาเปิดใจปลัดกระทรวงพาณิชย์คนใหม่พักกันครู่เดียวค่ะ แนวนโยบายยุทธศาสตร์การทำงานของท่านมีหลักการยังไงบ้างคะ
ความสามารถของเอกชนไทยมี แต่จุดอ่อนก็มีเช่นกัน ผู้ประกอบการไทยส่วนใหญ่เวลาไปต่างประเทศมักจะไม่จับมือกัน
กลับมาติดตามรายการรอบรู้อาเซียนกันต่อค่ะและช่วงนี้เราจะไปพูดคุยกับท่านศรีรัตน์ รัฐปานะปลัดกระทรวงพาณิชย์คนใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะท่านปลัดค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะแนวนโยบายยุทธศาสตร์การทำงานของท่านในการบริหารงานในการนำพากระทรวงพาณิชย์มีหลักการยังไงบ้างคะ
สั้นๆง่ายๆค่ะ คือเรื่องของการทำงานอย่างมียุทธศาสตร์ มีทิศทางแล้วก็ทำงานเป็นทีม
ค่ะ ค่ะ
นะคะ เรื่องของการบูรณาการระหว่างกรมต่างๆในกระทรวงพาณิชย์เป็นเรื่องที่สำคัญมากที่เราจะทำงานให้เกิดผลลัพธ์อย่างมีพลังนะคะ มีผลต่อเศรษฐกิจของชาติในทางที่เราอยากจะให้เป็น
ค่ะ ค่ะ
ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราเองต้องมีวิธีการทำงานที่กระฉับกระเฉงแล้วก็ทันต่อโลกทันต่อเหตุการณ์ด้วยค่ะ
ท่านเชี่ยวชาญเรื่องของตลาดต่างประเทศเป็นอย่างมากนะคะท่านมองภาพรวมของตลาดต่างประเทศตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เรื่องของตลาดต่างประเทศเนี่ยนะคะก็ มีความแปรปรวนสูงขึ้นนะคะ
ค่ะ
มีปัจจัยหลายอย่างที่เราเองควบคุมได้ยากนะคะเพราะเราเป็นเพียงหนึ่งในเศรษฐกิจโลกในระดับที่เราเป็นประเทศกำลังพัฒนา
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเราเองก็ต้องมีความไม่ย่อท้อนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประกอบการไทย
อืม ค่ะ
หัวใจนักสู้ของคนไทยต้องเอามาใช้ให้เต็มร้อยนะคะ
ค่ะ อืม
รวมทั้งภาครัฐเองเนี่ยเราเองต้องมีความ พร้อมที่จะเดินไปกับภาคเอกชน ต้องทำงานร่วมกับภาคเอกชนอย่างใกล้ชิด
อืม
อย่าให้เกิดช่องว่างนะคะ
ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยก็จะทำให้เราสามารถที่จะ พัฒนาตลาดของเรานะคะ รักษาส่วนแบ่งตลาดหรือว่าขยายตลาดได้อย่างยั่งยืนมากขึ้น
อืม
เราคิดเรื่องของการที่จะลดการพึ่งพา ตลาดหลักๆ ก็จำเป็นจะต้อง
ค่ะ
นำเข้าสู่ทิศใหม่ๆนะคะ คือตลาดใหม่ๆ
ค่ะ
อย่างเช่นเรื่องของ ผู้ที่จะเป็นเหมือนกับเป็น pioneer นะคะ
อืม
ถ้าตลาดใหม่เนี่ยเข้าไปสู้เองเนี่ยบางทีเราไม่รู้จักใครไม่รู้จักสังคมนั้นไม่รู้จักวัฒนธรรมไม่รู้ความต้องการของตลาดนะคะถ้าตรงไหนที่มีคนไทยที่เป็นผู้ประกอบการอยู่ในตลาดเราก็จะพยายามที่จะให้เขาเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นพี่เลี้ยงนะคะจับกลุ่มกันเป็นทีมของประเทศไทยในต่างประเทศนะคะแล้วก็ช่วยเหลือผู้ที่จะเข้าตลาดใหม่ๆอันนั้นเป็นอันหนึ่งหรือเรามีเครื่องมืออื่นๆนะคะอย่างเช่น
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เรื่องของความร่วมมือระหว่างรัฐบาล
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมาก อย่างเช่นเรื่องของการใช้ FTA เป็นเครื่องมือในการสร้างพันธมิตรในการเจาะตลาดใหม่นะคะเพราะโดยธรรมชาติเนี่ยผู้ประกอบการอาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะ
อืม ค่ะ อืม
จากประเทศไทยไปลาตินอเมริกาเนี่ยอาจจะไม่สนใจกันนะคะแต่เมื่อรัฐบาลเนี่ยจับมือกันแล้วก็สร้างความเป็นพันธมิตรมีกรอบความร่วมมือที่ชัดเจนเนี่ย
ค่ะ อืม
ภาคเอกชนก็ย่อมที่จะให้ความสนใจ
อืม
เพราะรู้สึกมั่นใจว่าภาครัฐเนี่ยจะไม่ทอดทิ้ง
ค่ะ
แล้วจะให้ความดูแลนะคะความคุ้มครองที่ดีที่เหมาะสมในการทำธุรกิจความสามารถของเอกชนไทยมีแต่จุดอ่อนก็มีเช่นกันนะคะ
อืม อืม
บางผู้ประกอบการไทยส่วนใหญ่มักจะเวลาไปต่างประเทศมักจะไม่จับมือกัน
อ๋อเหรอคะ
นะคะจะไม่ค่อยเป็นทีมประเทศไทยไม่เหมือนกับบางประเทศนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องพยายามส่งเสริมให้เกิดความร่วมมือนะคะแล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะก็มีหลายวิธีการที่เราสามารถทำได้นะคะแต่ที่สำคัญเองคือ
อืม
Product ของประเทศไทย
ค่ะ
สินค้าและบริการของไทยที่จะออกสู่ตลาดต่างประเทศเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพัฒนานะคะให้สามารถแข่งขันได้ทั้งในแง่ของมาตรฐาน
อืม อืม
คุณภาพ
ค่ะ
ราคาก็ไม่สามารถที่จะต้องคือไม่สามารถที่จะสูงเกินนะคะต้องแข่งขันอยู่ตลอดเวลา
อืม อืม ค่ะ
อันนี้เนี่ยเราก็ต้องดูตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำรวมทั้งดูปัจจัยแวดล้อมที่เราจะสามารถช่วยส่งเสริมอำนวยความสะดวกแก่ภาคเอกชนด้วยค่ะ
ค่ะให้ได้ Product ที่ดี
ให้ได้ Product ที่ดีตั้งแต่อยู่ในบ้านนะคะถ้าจะเริ่มเป็นผู้ประกอบการก่อนจะส่งออกน่าจะต้องวางตลาดในบ้าน
ที่ ค่ะ อืม
ดูซิว่าการตอบรับจากผู้ซื้อเป็นอย่างไรหรือการสร้างแบรนด์นะคะในประเทศซึ่งเราก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาจำนวนมากมายนะคะ
ค่ะ
20 กว่าล้านคนต่อปีอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการก็สามารถสร้างได้จากในบ้านแล้วก็ออกสู่ตลาดต่างประเทศก็คือสร้างประสบการณ์ออกไปข้างนอกอะค่ะ
ค่ะ ค่ะและถ้าเป็นตลาดใหม่ๆนะคะท่านปลัดได้บอกนะคะว่าเรื่องของระบบพี่เลี้ยงผู้ที่บุกเบิกตลาดไปก่อนนะคะก็อยากให้จับมือกันเป็นทีมของประเทศไทยแล้วก็แนะนำให้กับผู้ที่จะไป สู่ตลาดในลำดับต่อๆไปด้วยนะคะรวมถึงความร่วมมือระหว่างรัฐกับรัฐที่จะทำให้ผู้ประกอบการมีความมั่นใจมีความเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้นค่ะพักกันครู่เดียวค่ะช่วงหน้ามาเจาะลึกนะคะเหลือเวลาอีกไม่นานเราจะก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนแล้วนะคะทางกระทรวงพาณิชย์ต้องมีการเตรียมการอะไรเพิ่มเติมรวมถึงผู้ประกอบการไทยเองจะต้องมีการทำอะไรในช่วงเวลาที่เหลืออยู่กลับมาพูดคุยกันต่อในช่วงหน้าค่ะ
ปัญหาอุปสรรคในการเข้าตลาดแม้แต่ในอาเซียนเองก็อุปสรรคเยอะเราต้องมองจากข้อเท็จจริงไม่ใช่มองว่าทุกอย่างสวยงาม
เรามีศักยภาพที่จะก้าวเป็นอันดับหนึ่งมากน้อยขนาดไหน หลายท่านอาจจะมีคำถามอยู่ในใจนะคะว่าเราจะเตรียมความพร้อมรับมือกับการก้าวเข้าสู่ AEC อย่างไรช่วงนี้ลองไปฟังมุมมองของปลัดกระทรวงพาณิชย์กันค่ะ ในช่วงนี้จะคุยกันถึงตลาดในประเทศนะคะท่านบอกว่ามีความสำคัญไม่แพ้ตลาดต่างประเทศท่านมีแนวนโยบายดำเนินการเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
เรื่องของตลาดในประเทศนะคะ ตลาดในประเทศเนี่ยอย่างที่ได้เรียนว่าไม่ควรที่เราจะขีดเส้นกั้นว่าอันนี้เป็นในประเทศอันนั้นเป็นต่างประเทศในแง่ของ การแข่งขันในตลาด ทั่วโลกเนี่ยไทยก็เป็นส่วนหนึ่งของตลาดโลก มีผู้บริโภคที่เป็นคนชั้นกลางมากขึ้นรวมทั้งคนที่มีกำลังซื้อที่สูงนะคะ
ค่ะ
เราก็ได้เห็นว่าในโลกปัจจุบัน ผู้บริโภคก็มีองค์ความรู้สูงขึ้นเพราะว่าโลกนี้ก็เชื่อมต่อกันเทคโนโลยีก็ติดต่อ ทำให้ติดต่อกันได้ง่ายสะดวกนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อผู้บริโภคมีความรู้สูงขึ้นเนี่ยผู้ผลิตย่อมก็ต้องพัฒนาตัวเองให้ เป็นผู้ที่ตามโลกได้ตามทันผู้บริโภค
ค่ะ
สินค้าก็ต้องทันกับความต้องการของผู้บริโภคซึ่ง เลือกมากขึ้นตลาดเป็นของผู้ซื้อนะคะ
ค่ะ
<laughs> ในการแข่งขันสูงเนี่ยผู้ซื้อเป็นผู้กำหนด ว่าตัวเองต้องการอะไรต้องการความใหม่ของสินค้ารูปแบบนะคะ
คุณภาพ
คุณภาพมาตรฐานสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมีวิวัฒนาการที่สูงขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
ไม่ได้อยู่ถอยหลังนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองในฐานะภาครัฐ อย่างที่ได้เรียนว่าต้องเดินตามเอกชนให้ได้ต้องเดินตามผู้บริโภคให้ได้
ค่ะ
ที่สำคัญคือเราต้องดูแลผู้บริโภค ดูแลผู้ประกอบการในระดับหนึ่งดูแลเกษตรกรดูผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจไทยให้เกิดความสมดุลนะคะเรื่องของความสมดุลเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก
ค่ะ ฟังดูแล้วเป็นเรื่องท้าทายของกระทรวงพาณิชย์
ค่ะ
ยังมีสิ่งใดที่กระทรวงพาณิชย์จะเร่งทำให้เราพร้อมที่จะเข้าไปอยู่เป็นครอบครัวใหญ่ครอบครัวของอาเซียนอีกบ้างคะ
ก็กระทรวงพาณิชย์เองต้องดู ปัจจัยแวดล้อมนะคะที่เรียกว่าเป็นเรื่องของ ปัจจัยพื้นฐานสำหรับการทำธุรกิจ
ค่ะ
ก็ทั้งในด้านของกฎหมายที่กระทรวงก็ต้อง
ค่ะ
เร่งพัฒนากฎหมายที่อยู่ในกำกับดูแลของเรานะคะ
อืม
เรื่องของ connectivity เรื่องของด้านของ
ค่ะ
trade logistics
อืม
ในการลดต้นทุน ไม่ใช่แค่ด้าน logistics แต่ว่าด้านการอำนวยความสะดวกลดขั้นตอนลดสิ่งที่เป็น red tape ต่างๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็รวมทั้งการสร้างความชัดเจนการให้ข้อมูลนะคะ
ค่ะท่านเองมีการผลักดันให้เกิด AEC Information Center ด้วยนะคะซึ่งทางผู้ประกอบการจะสามารถเข้าไปขอข้อมูลขอความรู้เกี่ยวกับ AEC อยากให้ท่านพูดถึงศูนย์นี้ค่ะ
ส่วนนี้เนี่ยก็ของกระทรวงพาณิชย์เราเนี่ยมีทั้งที่ส่วนกลางนะคะที่กระทรวงเอง
ค่ะ
รวมกับที่เราไปตั้งสาขาอยู่ในต่างจังหวัดนะคะเพราะเรามีสำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศไทย
ค่ะ
ก็ทุกสำนักงานก็จะเราเรียกว่าจะมีการให้บริการข้อมูลที่เกี่ยวกับ
อืม
AEC นะคะ นอกจากนี้ในตลาดต่างประเทศเราก็มีสำนักงานของกระทรวงพาณิชย์ในต่างประเทศ
อืม ค่ะ
ก็ได้มีการเริ่มแล้วที่ตั้งเป็น AEC Business Support ขึ้นมานะคะ
อืม
ใน 9 แห่งใน 8 ประเทศของอาเซียนยกเว้นบรูไนนะคะซึ่งเราไม่มีสำนักงาน
ค่ะ ค่ะ
ประเทศไทยมีฐานของการผลิตนะคะอุตสาหกรรมเนี่ยที่หลากหลาย
อืม ค่ะ
แล้วก็ใหญ่ที่สุดในอาเซียน
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นความสามารถของอุตสาหกรรมไทยผู้ประกอบการไทยเนี่ยเราถือว่าเป็นผู้นำในหลายอุตสาหกรรม
อืม
อย่างเช่นอุตสาหกรรมอาหารนะคะ
ค่ะอืม
อุตสาหกรรมในกลุ่มที่เราเรียกว่าเป็นกลุ่มไลฟ์สไตล์ซึ่งรวมทั้ง
อืม
สินค้ากลุ่มแฟชั่น
ค่ะ
อัญมณี
อืม
เรื่องของเฟอร์นิเจอร์เรื่องของสิ่งประดับอะไรต่างๆเนี่ยเราก็มีความสามารถแล้วก็เราก็มีเขาเรียกว่ามีมูลค่าเพิ่มสูงเพราะว่าใช้
อืม อืม ค่ะ
วัสดุในประเทศค่อนข้างมากนะคะจากฐานภาคของภาคเกษตร
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เรื่องของการพัฒนา อุตสาหกรรมของเรานะคะที่เราได้ทำงานร่วมกับกระทรวงต่างๆเนี่ยก็เราเองก็ต้องมุ่งเน้นในแง่ของการที่จะสร้างมูลค่าเพิ่ม
อืม
ให้สูงที่สุด
ค่ะได้เห็นถึงศักยภาพของประเทศไทยนะคะในการเป็นศูนย์กลางทางการค้าของอาเซียนด้วยภูมิศาสตร์ที่ตั้งของประเทศแล้วก็ด้วยการที่เราเป็นฐานการผลิตที่หลากหลายแล้วก็เราขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในหลายๆเรื่องอย่างที่ท่านบอกนะคะนี่คือสิ่งที่จะทำให้เราสามารถแข่งขันในเวทีสากลได้ขอบพระคุณท่านปลัดกระทรวงพาณิชย์ค่ะ และทั้งหมดนี้คือรอบรู้อาเซียนประจำสัปดาห์นี้ค่ะวันพุธหน้ากลับมาติดตามชมรายการกันใหม่นะคะ 12:40 น.ถึง 13 น.ทางททบ 5 แห่งนี้ค่ะเราจะไปเจาะลึกในเรื่องใดไม่อยากให้ท่านผู้ชมพลาดค่ะเพื่อให้ทุกท่านได้มีความพร้อมก่อนการก้าวเข้าสู่ AEC วันนี้สวัสดีค่ะ วันนี้เราพูดคุยกันเรื่องระบบประกันสุขภาพนะคะ เรียนถามอาจารย์ก่อนเลยนะคะ ถึงความสำคัญของระบบประกันสุขภาพของแต่ละประเทศค่ะ
การรับบริการสุขภาพนั้นมันมีค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายส่วนนี้มันเป็นส่วนซึ่งเราเรียกว่าบางครั้งมันอาจจะก่อให้เกิดการเรียกว่าความล้มละลายทางการเงิน
ระบบไหนที่นักวิชาการเป็นห่วงที่จะส่งผลต่อฐานะทางการคลังของประเทศมากที่สุดนะคะ